พระนางมารี อองตัวเนตคือราชินีที่ถูกประหารด้วยกิโยติน เรื่องเล่าคือในปี 1789 ที่ฝรั่งเศสเกิดความอดอยาก เมื่อมีคนไปรายงานพระนางมารี อองตัวเนตผู้ใช้ชีวิตในพระราชวังที่หรูหรา เธอกลับตอบออกมาด้วยความไม่แยแสว่าไม่มีขนมปังก็ให้พวกเขากินเค้กสิ ประโยคนี้ถูกตีความเป็นสัญลักษณ์ของความเย่อหยิ่งของราชวงศ์ทำให้ประชาชนกรี๊ดและลุกขึ้นฮือมาปฏิวัติในที่สุด แต่นี่คือความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ ชนวนหลักของการปฏิวัติคือวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะในยุคนั้น 80% ของรายได้ต่อวันของคนธรรมดา ต้องถูกใช้ไปกับการซื้อขนมปัง ซึ่งเป็นอาหารหลัก ความอดอยากทำให้เกิดสงครามแป้ง ความแค้นสะสมไปจนถึงขีดสุด พวกเขาไม่ได้เกลียดราชินีแค่เพราะเธอรวย แต่เกลียดที่เธอเฉยชา ในขณะที่พวกเขาไม่มีอะไรจะใส่ปาก แต่เรื่องจริงคือในตอนนั้น มารี อองตัวเนตไม่ได้พูดวลีนั้น หลักฐานชี้ว่าคำพูดนี้ถูกบันทึกไว้ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1765 โดยนักปราชญ์ชื่อดังอย่างชองชาร์กรุโซ ที่น่าตกใจคือในปีนั้น มารี อองตัวเนตยังเป็นแค่เด็กหญิงวัย 9 ขวบ และยังไม่ได้เดินทางมาถึงฝรั่งเศสด้วยซ้ำ แต่คณะปฏิวัติฉลาด พวกเขาหยิบยกวลีที่แสดงความรังเกียจคนจนนี้มาแปะไว้ที่ตัวราชินีที่ถูกเกลียดชังอยู่แล้ว เพื่อให้ประชาชนเกลียดเธอมากขึ้นอีก100 เท่า สุดท้ายมารี อองตัวเนตถูกประหารในข้อหากบฏ นี่แหละค่ะคือพลังของวาทกรรมที่กลายเป็นอาวุธสังหาร อย่าลืมว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเรียนมาเสมอไป